หนึ่ง หนึ่งแล้วลูกเจได สอง สาม สี่ตี หนึ่ง สอง สามหมุน สี่หมุนกลับมาตีเสย และหนึ่งเตรียมโยนสองโยนสามจับสี่ตี โอเคนะครับ นะพี่เจมส์ ดูเขานะครับขาแถบสักนิดหนึ่ง ขาฉีกสักนิดอ้าวเตรียมนะครับหนึ่งยืนขึ้น จากข้างหลังมายืนสองตี ไปข้างๆสามหมุนทีหนึ่งแล้วก็สี่กลับมายืนเหมือนเดิม นะ